สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนค่ะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ เชื่อเลยค่ะพี่นุ้งนิกว่าวันนี้เป็นเรื่องที่สาวๆชอบแน่นอน
อ่าอะไรเอ่ย
โอ้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นผม
ความสวยงามใช่ไหม
สูกถูกเลย ผมสวยไง
<laughs> อ่า
อยากผมสวยไหมล่ะ
แน่นอนค่ะผมดิฉันสวยงามมากค่ะช่วงนี้
<laughs> เรื่องเส้นผมนะคะพี่นุ้งนิกเป็นเรื่องที่สำคัญกับสาวๆอย่างมาก
จริง
คือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากแบบผมฟูผมคือปัญหาเยอะอะ
อ่า
ผมลีบผมฟูผมแห้ง
ผมน้อยผมเส้นเล็กผมเส้นใหญ่
อืม
คนมีผมเส้นใหญ่ก็อยากผมเส้นเล็กคนมีผมเส้นเล็กก็อยากผมเส้นใหญ่
<laughs> เฮ้ยเหมือนก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่แล้ว
<laughs>
โอเคนะคือคนเราเนี่ยต้องหาทุกวิถีทางพี่นุ้งนิก
ค่ะ
แชมพูดีๆแพ
เอ
งๆครีมนวดผมดีๆฉันต้องไปสรรหา
อ เข้าร้านทำผมไปอบไอน้ำบำรุงผม
โอ้ยสารพัดทุกวิธ
บางทีก็โดนช่างีทำผมหลอกบ้างซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างนี้ไง
วิ พี่คะซื้อแพ็กเกจ สองพัน บาทนี้นะคะผมพี่จะกลับมาสวยงามเหมือนเดิม
เป็นไง
ฉันว่ามันแย่กว่าเดิม <laughs> คือมันไม่ได้นะ
<laughs> แย่คือไม่มีเงินกินข้าว
คือการที่จะมีผมสุขภาพดีนะคะมันต้องมาจากการบำรุงภายในด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่เราแบบว่าใช้แบบเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ทำมันกับมันอย่างเดียวอะ
อะไรนั่นนู่นนี่ไม่ได้มากมาย
เราต้องใส่ใจอาหารที่เรารับประทานเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็ไปบำรุงเส้นผมได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอันที่น่าตกใจมากพี่นงนิกสมมุติเรากินอาหารที่มันไม่ดีกับเส้นผมหรือว่าทำให้ผมเราเสียอยู่แล้วนะเวลาที่จะฟื้นฟูเนี่ย
อะไรเอ่ย อือฮึ ค่ะ
กว่าให้ผมเรามาสวยงามเนี่ย
อืม
นานถึงสี่ปีอะ
ฮะ
ก็ผมจะกลับเออคิดหนักไหมล่ะต่อไปต้องคิดหนักแล้วนะ
สี่ปีเลยเหรอ
<laughs> ก่อนจะทานอะไรอ่ะเพราะมันมีผลกับผมของเรา
เออ อ่านะคุณผู้ชมนะฟังอย่างนี้แล้วนะคะเราหันมาบำรุงผมกันดีกว่า
อืม เออ
นะคะให้ครบถ้วนค่ะทั้งภายในและภายนอกนะแล้วก็มาดูกันดีว่าเราจะต้องกินอะไรเพื่อแก้ปัญหาผมเสียหรืออะไรผมแหยบแห้งก้านนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ทุกอย่างทุกอย่างเลย
เออนะคะหากคุณผู้ชมค่ะเป็นคนที่ผมลีบแบนและแห้งนะคะควรเร่งบำรุงค่ะด้วยการเสริมธาตุเหล็กแล้วก็ด้วยการกินเนื้อแดงๆไม่ใช่ที่ใส่สีแดงลงไปเป็นเนื้อสดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่กินเนื้อสดๆอีกเหมือนกัน
ค่ะ อื ม เนื้อสดอ่า ไม่ใช่เนื้ออ่า
เขาเรียกว่าอะไรจะบอกอะไรเป็นเนื้อที่แบบว่าสดใหม่อะไรประมาณนี้นะคะหรือว่ารับประทานเต้าหู้หรือว่าถั่วเลนทิลก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับผู้ที่เป็นมังสวิรัตินะก็ทานเต้าหู้ไปนะคะแต่ธาตุเหล็กค่ะเป็นแร่ธาตุที่แบบช่วยในกระบวนการไหลเวียนของโลหิตเนี่ยได้ดีที่สุดเลยนะคะจะทำให้สารอาหารแล้วก็ออกซิเจนค่ะไปหล่อเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกายค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รวมทั้งค่ะเซลล์รากผมที่หนังศีรษะอีกด้วยเอ้
เอ้ ยดีอ่ะ
นะคะ หรือบางคนค่ะมีปัญหาผมหงอกก่อนวัยอันควร
เฮ้ย
<laughs> นะคะ ยับยั้งได้นะคะด้วยการรับประทานช็อกโกแลต
อุ๊ย
เออรับประทานช็อกโกแลตนะคะ โดยเฉพาะดาร์กช็อกโกแลตนะคะ
ดีจัง ค่ะ
ในช็อกโกแลตค่ะจะมีสารเมลานินอยู่ค่ะ ซึ่งเป็นสารที่อยู่ในเม็ดสีผิวของเรา
ค่ะ
นะคะ เม็ดสีผิวแล้วก็ผมของเรานะคะ ก็จะทำให้ผมเนี่ยดกดำขึ้นนะคะ เป็นประกายมากขึ้นด้วยการทานช็อกโกแลตนะ
หุยตรงกับชื่อเลยไงพี่นุ้ย dark chocolate ก็แบบผมก็
อืม
dark ไปเลยเออก็ดีนะไปหามาทานกันดูนะ
เออ ถูกต้อง อืม
ข้อต่อไปดีกว่าค่ะถ้าอยากเปลี่ยนผมหยาบให้นุ่มน่าสัมผัสต้องฟังเราเนี่ยควรเสริมกรดไขมันโอเมก้าสามและหกให้กับผมของเราบ้าง
อือฮึ ค่ะ อืม
คือเออคืออันนี้นะคะพบได้ในปลาทะเล
อ่าฮะ
ว่าจะเป็นแซลมอนทูน่าแมคเคอเรลนะคะสามารถบำรุงหนังศีรษะเพิ่มความชุ่มชื้น
อืม อืม
ให้ผมมีสุขภาพดีแล้วก็ยืดหยุ่นมีน้ำหนัก
เออนะ ดีนะอยากหิว
เฮ้ยมาทาน
อยากกินแซลมอนแล้วอะ
นั่นไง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 
<laughs> นี่คือออกอาการหิวแล้วนะ ไม่ใช่อยากบำรุงผม
เฮ้ยบางบางคนเนี่ยไม่ทราบไงพี่ลุงนิกว่าแบบการทานปลาหรืออะไรเงี้ยช่วยให้ผมมันแบบว่าดูดีได้
ค่ะ อืม
เราเหมือนแบบเราเหมือนแบบว่าขอเสียเงินอะ
อืมอืมอืม
ฉันอยากเสียเงินเยอะๆอยากเห็นผลไวๆแต่จริงๆเราควรจะทานแล้วก็แบบค่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆอืม
ค่ะ ก็เสริมสร้างจากภายในดีกว่าเนาะอ่า
ข้อต่อไปดีกว่านะคะใครที่อยากเติมเสน่ห์ให้ผมนะคะสวยงามเงาประกายแวบวับเฮ้ยคง
อืม คือให้เอากากเพชรมาใส่หัว
ไม่คงไม่ใช่อย่างนั้นไง
เงาแน่นอนเลยวิบวับแน่นอน
ไม่ใช่แบบว่าปกตินะผมบางคนผมแห้งนะคะจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสีมันจะดำมืดแบบดูไม่เงาอ่ะพี่นุ้งนิกมันจะดูมันจะดูรู้เลยว่าผมคุณนี่ขาดการบำรุง
อ๋อ อืมแห้งกรอบนะคะ
อืม
การที่แบบผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงผมกรอบเนี่ยไม่ดีเลยนะ
เฮ้ยผมกรอบคิดถึงแบบขนมกรอบๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่เจ้านายบอกมา
อุ้ยตายแล้ว
การที่ผู้หญิง <laughs> ผมกรอบเนี่ยผู้ชายไม่มองอย่างแน่นอน
ผมกรอบมันไม่ดี อืมซึ่งการแก้ปัญหานี้นะพี่นุ้งนิกฟังเลยฟังเลยต้องกินอะโวคาโดและวอลนัท
<laughs> ค่ะ อ่า
เพราะว่าในอะโวคาโดเนี่ยเขามีแบบน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไว้คอยปิดเกล็ดผมอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยแบบเออ ทำให้ผมแบบว่ามีประกายเงางามนะคะแล้วก็ภายนอกเนี่ยอาจจะแบบมีใช้แบบพวกครีมนวดผมหรือว่ามาสก์ผมเพิ่มด้วยก็ได้แต่
อืม อืม
ไม่ต้องไปสรรหาอะไรที่แบบว่าแพงขนาดแบบว่าหายากมากเป็นยี่ห้อที่เขาแบบว่า
อืมอืม
recommend กันมาจริงๆแล้วแบบใช้ให้เป็นประจำแบบทุกวันแบบติดเป็นนิสัยจะดีกว่าเท่านี้นี่ก็แบบว่าเงางามสะท้อนประกายผมได้แล้ว
อืม อืม เงางามสะท้อนให้ผมนะ
สะท้อนประกายผม
เออนะคะ หลายคนเนี่ยเวลาไปเข้าร้านทำผมอย่างเงี้ยก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะ
อืม
อันไหนที่แบบว่าแพงเกินความสามารถของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
อาจจะต้องแบบว่าเพลาๆลงบ้าง เออเกินกำลังเรา
โอ้ไม่
คือซื้อซื้อได้เราไม่ได้ห้ามเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ว่าต้องดูนิดนึงว่าอันเนี้ยเหมาะสมหรือกับผมเราดีจริงดีจริงหรือเปล่าว่างั้นเถอะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทานแล้วก็อาหารแล้วก็บำรุงจากภายในเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่แบบจะทำให้คุณประหยัดเงินด้วยนะคะก็คือแบบไม่ต้องเสียเงินแพงๆเยอะๆมากมายนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
คราวนี้ค่ะผมของคุณนะคะก็จะได้สวยดังใจเลยสวยจากภายในและภายนอกนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
ไม่ต้องกลัวผมเสียด้วยนะคะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ยังไงก็ลองไปหาทานดูแล้วกันค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ